แล้วเวลาเขาวางเสร็จทำไมเขาต้องไปวางที่เรือหางใบไอหางใบถามตรงประดินอีกการสวัสดีครับท่านพิสมทางบ้านเข่าเด็ดเด็ดมันวันนี้พบกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญเป็นนักวิชา เ,เกินนั่นการเมืองมาร่วมรายการกับเราสวัสดีครับคุณทักกี้จันบุษาสวัสดีครับครับผมครับาม <c oughs> ต้องมาเน้น <c oughs> เหตุการณ์บ้านเมือง <c oughs> อย่างนี้คุณอยู่สีอะไรครับผมอยู่สีสกเกตรครับผมคิดว่าสีสกเกตเนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำให้บอลลีภูม,มิภาคมีสีสันเพิ่มขึ้นมากๆเลยครับทําไมละ่ะ <c oughs> ก็ทําอย่างนั้นแหละผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมหมายความว่าคุณอยู่ฝั่งไหนครับผมอยู่ฝั่งทนครับฝั่งทนในถนนโล่งรถไม่ติด ไปทำเพืะปรับปังอะไรก็ง่ายง่ายครับครับผมแล้วคุณจะไปไหนครับผมก็ไปเรื่อยๆผมนี่แหละครับคุณตะกี้ครับสามชายแดนภาคใต้เหตุการณ์ในตอนนี้เป็นไงบ้างครับก็ปกติดีเนี่ยครับปกติยังไงครับมันยังเบื้อบื่อบั่มบั่มกนอยู่ก็ได้แหละครับปกติถ้าวันไหนมันไม่เบื้อเบื่อบั่มบั่มกันวางอะไรกันมันก็ไม่ปกติครับอแล้วทำไมเขาต้องวางระเบิดด้วยเมื่อกี้ไอ้ถือไงครับระเบิดลูกนึงอาจจะห้าสิบโลจะถือไปทําไมเวลาที่เขาวางระเบิดเสร็จทำไมเขาต้องวาง เลือใบด้วยครับโอเคโอเคจะคิดแผนเดียวกันผมคิดว่าสาเหตุที่วางเรือใบเพราะว่าถ้าเรือพระวางเรือหานยาวเขาไม่ถนัดครับครับผมมีอีกอย่างนึงที่ถามครับอะไรป่าอะไรควายงงครับอะไรควายงงบาเสียวไปเสียวไปสียว <laughs> bà chop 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 xin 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 không xin